ครับมันเป็นเกมที่อาจจะหายากนิดนึงหรือว่าคนไทยเขาไม่ค่อยเล่นกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราก็ต้องเล่นที่ร้านอะพอเราอยากได้เกม
เริ่มต้นไปแล้วว่าเนื่องจากหาไม่ได้ก็เลยซื้อกล่องค่ะ
อู้ มีเยอะกว่าผมอีกอะนะแต่ว่านั่นแหละผมว่าสองร้อยกล่องก็เยอะมากแล้วสำหรับสำหรับเงินเดือนตัวเองเนี่ยก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณห้าหกแสนบาทได้ครับ
<gasps> อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตังๆอีกแล้วนะคะ และนี่คือรายการ Small Talk ค่ะ รายการที่จะชวนมา talk กับเหล่า collector นะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยต้องเคยเล่นมา แต่ไม่ใช่หวยนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็น board game ค่ะ แล้ววันนี้นะเราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ ก็คือคุณตูนค่ะ ผู้ที่หลงใหลนะคะใน board game แล้วก็มีเพจด้วยนะ นั่นก็คือเพจ board game สนุกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตูน board game สนุกครับสวัสดีครับคุณตังตังสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเราถามแบบแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นอกจากทำเพจแล้วเนี่ยยังทำอาชีพอื่นด้วยไหมคะ
ผมตอนนี้ทำอาชีพเหมือนข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่จริงก็มีงานพาร์ทไทม์เกี่ยวกับ board game ครับเพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานครับผมเป็นเหมือน side job อะไรเงี้ยครับก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบพอดีเลยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
อืม แล้วอย่างไอ้เพจเนี่ยค่ะ เราเริ่มทำมานานหรือยังคะ
เพจผมเริ่มทำประมาณปีสองพันสิบเจ็ดนะครับนี่ก็น่าจะประมาณสี่ปีแล้วเนาะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นเราคิดยังไงว่าเราจะทำเพจนี้
จำได้ว่าที่จริง สองพันสิบเจ็ด ผมก็น่าจะเล่น board game ไปได้ไม่นานมากประมาณ สองสาม ปีอะไรเงี้ยครับทีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีเพจหรือว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ board game สไตล์ที่เราชอบเลยอย่างเช่นเป็นคนชอบดูหนังเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็จะมีเพจวิเคราะห์หนังจริงที่มันจริงจังมากๆเลยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมทำไม board game มันไม่มีเพจที่เขียนแบบจริงจังจริงจังบ้างอะไรเงี้ยก็เลยทำเองขึ้นมานะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ไม่รู้ว่ามันยังแบบยังคงแบบเป้าหมายเดิมได้หรือเปล่ามันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลาครับ
อย่างตอนนี้คือทำคนเดียวเลยไหมคะ หรือว่ามีทีมงานดูแล
เอ่อทำคนเดียวเลยครับผมอยากมีเพื่อนเหมือนกันครับรู้สึกเหนื่อยมากเลย
งั้นถามถึง board game กันหน่อยเลยกว่าว่า board game จริงๆแล้วเนี่ยมีกี่ประเภทคะ
ที่จริง board game เนี่ยถ้าจะบอกเป็นประเภทเลยเนี่ยมันก็จะมีมีหลายแบบมากคือแล้วแต่ว่าคนจะพยายามอธิบายเนาะแต่ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆที่แบบพวกเรานึกภาพออกกันง่ายๆครับก็จะมีเกมประเภทแรกก็คือพวกปาร์ตี้เกมอย่างเงี้ยครับอย่างปาร์ตี้เกมนี่ก็คือพวกอย่างเช่นอวารอนหมาป่าใช่ไหมครับจะเป็นเกมแนวปาร์ตี้เล่นเพื่อความสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนทีนี้พอต่อมามันก็จะมีเกมที่เขาจะเรียกกันว่า Family Game Gateway Game ก็คือเกมเพื่อครอบครัวหรือว่าเกมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเกมพวกนี้ก็อาจจะยากขึ้นมานิดนึงแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าเราเล่นเกมพวกนี้แล้วอ่ะมันก็จะเหมือนเป็นการเรียนรู้ว่าเออ board game มันมีอะไรแปลกๆมากมายเลยนะอะไรเงี้ยเราจะทำให้สามารถไปเล่นเกมที่ยากขึ้นได้เกมที่เป็นสไตล์ Family Game Gateway Game เนี่ยมันก็จะประมาณอย่างเช่น Splendor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือว่า Seven Wonders หรือว่า อาซูลแต่ทีนี้เนี่ยพอต่อไปมันจะเริ่มเป็นเกมที่หนักขึ้นแล้วเขาจะเรียกยูโรเกมที่เรียกว่ายูโรเกมเพราะว่าเกมพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนในประเทศยุโรปอย่างเงี้ยครับเขาเป็นคนออกแบบขึ้นมาก็คือคนเยอรมันใช่ไหมคนฝรั่งเศสอย่างเงี้ยครับซึ่งเกมพวกนี้จะเป็นเกมแนวแบบทำคะแนนทำแต้มแล้วก็วางแผนได้ประมาณเป็นเกมแบบเกมคนฉลาดเล่นอย่างเงี้ยครับประมาณว่าเอ้ยเรามาเล่นแล้วแบบจริงจังอยากชนะอะไรเงี้ย
ตอนนี้หลายๆคนที่ดูอยู่สะดุ้งแล้วนะว่าเอ๊ะเราเล่นได้หรือเปล่า
<chuckles> ที่จริงกันก็เกินไปผมก็พูดก็เกินไปที่จริงทุกคนก็เล่นได้ครับแต่แค่ถ้าเกิดนึกภาพแบบจากคนนอกอะอาจจะแบบเฮ้ยเกมพวกนี้ต้องฉันต้องฉลาดมากไหมถึงจะมาเล่นได้เงี้ยซึ่งผมเองไม่ฉลาดก็ยังเล่นได้เลยนะ
เอออันนี้เข้าใจคือมันอาจจะแบบไม่ได้ต้องฉลาดแหละแต่ว่ากฎกติกามันอาจจะซับซ้อนนิดนึงเนาะ
ใช่ครับมันจะเริ่มมีอะไรเยอะแยะแหละเพื่อให้เกมมันรู้สึกมีความแข่งขันกันอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมคุณตูนถึงหลงรักเสน่ห์ของ board game ล่ะคะ
ผมรู้สึกว่าเสน่ห์ของ board game อย่างแรกแน่นอนมันได้เล่นกับคนอะนะครับมันมีเสน่ห์ของการที่เราได้มาเจอหน้าคนตรงหน้าแล้วก็ได้เห็นท่าทางของเขาได้เห็นวิธีคิดของเขาหรือที่เขาก็จะพูดออกมาเลยระหว่างเล่นอืมทำยังไงดีหรือหรือบางคนเขาสีหน้าท่าทางเขาแสดงออกชัดมากเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วบางครั้งเราก็ได้เห็นอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ชอบมากได้เถียงกันได้เหมือนกับอยู่ในวงเพื่อนพูดคุยกันแบบไปเจอกันอย่างเงี้ยครับดังนั้นอันเนี้ยข้อแรกเนี่ยเป็นเสน่ห์ที่ที่ board game เนี่ยมีแตกต่างจากอย่างอื่นแน่แต่อย่างที่สองที่ผมคิดว่าเป็นเสน่ห์ของ board game เหมือนกันก็คือว่าที่ต้องบอกก่อนว่า board game เดี๋ยวนี้มันมีหลายคนเขาเริ่มเล่น board game คนเดียวกันแล้วการที่คนเล่น board game คนเดียวได้เนี่ยแปลว่า board game มันต้องมีอะไรดีมากกว่าแค่ได้เล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับจากส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเสน่ห์อย่างที่สองของ board game ก็คือการที่เราต้องหยิบจับอะไรเองบนกระดานนะครับเพราะอย่างเช่นสมมติถ้าเราเล่นเกมออนไลน์เล่นเกมคอมใช่ไหมเวลาเรากดอะไรปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์มันก็ประมวลผลให้หมดแล้วมันก็ออกมาเป็นภาพแสงสีเสียงอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเราเล่น board game อ่ะเราต้องเข้าใจทุกอย่างเองอ่ะเราต้องหยิบของนี้นะไปวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็เอากลับมาตรงนี้นะเสร็จแล้วถ้าจะวางตรงนี้แล้วจะเกิดอย่างนี้ขึ้นนะแต่ตอนแรกห้ามไปวางไว้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งบางคนเขาอาจจะบอกมันวุ่นวายจังเลยแต่สำหรับผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกดีจังที่ได้เห็นทุกอย่างแบบมันเกิดขึ้นต่อหน้าเราแล้วเราได้เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างครับแล้วก็อย่างที่สามแน่นอนมันมีความ aspect มันมีแง่มุมของการเป็นการสะสมอยู่ใช่ไหมครับสะสมหุ่นตัวละครสวยๆสะสมการ์ดสวยๆสะสมของได้หยิบจับจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่แบบความเป็นนักสะสมก็อาจจะทำให้หลายคนที่เขามาเล่น board game กันอันนี้เป็นมุมของผมนะครับที่ที่มองเป็นเสน่ห์ของ board game
และอย่างเมื่อกี้ตังได้ยินว่ามี board game ที่เล่นคนเดียวได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับผมที่จริงก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมคิดว่าตั้งแต่มีโควิดเนี่ยนักออกแบบ board game เขาก็เริ่มตั้งใจออกแบบเกมให้สามารถเล่นคนเดียวได้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นล่าสุดก็จะมีเกมใหม่ที่เข้ามาที่จริงก็ไม่ใหม่แล้วแหละแต่ว่าเหมือนเพิ่งเอามาขายในไทยนะครับก็จะเป็นเกมชื่อแบบ Friday เป็นแบบเราเป็นคนติดเกาะแล้วก็ต้องหนีออกไปให้ได้ก็เราอยู่คนเดียวอ่ะนั่งเล่นอยู่คนเดียวสับไพ่ไปอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็เจ๋งดีนะผมว่า
นี่เปิดโลกมากเลยนะคือแบบโหไม่คิดว่าจะเล่นคนเดียวได้อะปกติเคยแต่พูดคนเดียวนะคะแต่ว่าเล่นคนเดียวก็ แล้วถ้าสมมติว่าตอนนี้คนที่ดูอยู่แบบเฮ้ยอยากจะเริ่มเล่นสักเกมหนึ่งเนี่ยแนะนำว่าควรจะเริ่มจากเกมไหนดีคะ
อย่างแรกเลยคือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ลองไปที่ร้าน board game ใกล้บ้านอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าร้าน board game ที่คนรู้จักทำงานอยู่หรือเป็นเจ้าของก็ได้ลองไปถามเขาลองไปคุยกับเขาวิธีแรกที่ผมแนะนำที่สุดเลยคือดีที่สุดเพราะว่าเราก็จะได้ไปลองเล่นก่อนที่จะซื้อหรือเราจะไปถามคนในร้านด้วยว่าแบบควรเล่นเกมไหนดีถ้าถามผมผมเองยอมรับว่าผมเริ่มต้นจากเกมพวกอวารอนหมาป่านี่แหละครับตอนนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพราะว่าเราเล่นมาเยอะมากๆแล้วก็เลยทำให้วันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมพวกนั้นแหละแต่ถ้าถามว่าตอนนี้จะแนะนำให้คนเล่นใหม่ๆเขาเล่นเกมอะไรผมก็ว่าพวกอวารอนหมาป่าพวกนี้มันก็ยังเป็นเกมที่ทำให้เราแบบได้สัมผัสกับเสน่ห์ของ board game อยู่นะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับความเห็นของผมก็คือเมื่อได้ลองเกมพวกนั้นแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจเล่นเกมที่มันยากขึ้นด้วยเพราะมันจะมีอะไรอีกมากมายที่รออยู่เลยที่ไม่ใช่แค่ปาร์ตี้เกมเหล่านั้น
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าอย่างไปร้านเกมเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อมาเป็นของตัวเองใช่ไหมคะถ้าคนที่อยากจะเริ่มเก็บสะสมแบบนี้ค่ะพวก board game เนี้ยราคามันมีขึ้นลงไหมคะ
ถ้าเป็นเรื่องของราคา board game เนี่ยต้องบอกเลยว่าของของไทยราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่กว่าต่างประเทศนะครับเพราะว่าแน่นอนมันมีภาษีแล้วก็ค่าขนส่งด้วยดังนั้นมันก็เป็นที่รู้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละว่า board game ในไทยเนี่ยแพงทีนี้ช่วงนี้ก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าวิกฤตพวกตู้คอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยครับไม่มีเรือไม่มีตู้ที่จะมาส่งเกมเลยทำให้ค่าขนส่งเกมแพงยิ่งขึ้นอีกพวกนักสะสม board game พวกผมก็จะสัมผัสได้เลยว่าช่วงนี้ราคา board game มันก็จะสูงขึ้นอย่างเห็นได้เลยนะแต่เรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะมี board game ภาษาไทยแปลไทยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆคือร้าน board game ในไทยหรือว่า publisher ในไทยเนี่ยเขาเริ่มที่จะแบบแปล board game ต่างชาติเป็นไทยมากขึ้นและส่วนใหญ่ board game พวกนี้ราคามันจะค่อนข้างถูกถ้าเริ่มเก็บจาก board game ภาษาไทยเนี่ยก็ราคาก็จะไม่แพงแต่ถ้าคุณอยากได้ภาษาอังกฤษจริงๆด้วยเหตุผลบางอย่างมันก็อาจจะต้องยอมรับหน่อยว่าราคามันจะค่อนข้างสูงครับผม
ตัวคุณตูนเองเนี่ยที่เริ่มมาสะสม เราสะสมเพราะว่าเราอยากเก็บกล่องเกมไว้หรือว่ามีตัวละครตัวการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาเหตุแรกที่ผมเริ่มสะสมเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเกมที่ผมชอบตอนแรกๆมันไม่ค่อยมีขายในไทยอะครับมันเป็นเกมที่อาจจะหายากนิดนึงหรือว่าคนไทยเขาไม่ค่อยเล่นกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราก็ต้องไปซื้อมาใช่ไหมมันไม่มีให้เล่นที่ร้านอะพอเราอยากได้เกมที่มันไม่มีให้เล่นที่ร้านมากขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องซื้อเองมากขึ้นเรื่อยๆไปๆมาๆก็เลยซื้อแหลกเลยแล้วก็จนถึงวันนี้ก็ซื้อไปหลายสตางค์แล้วเหมือนกันครับ
เมื่อกี้ก็ได้รู้จุดเริ่มต้นไปแล้วว่าเนื่องจากหาไม่ได้ก็เลยซื้อมาเองเลย ถามคร่าวๆว่าตอนนี้คิดว่าตัวเองน่าจะมีสักกี่ร้อยกล่องคะ
อู้ ก็ที่จริงที่นับมานะครับน่าจะประมาณเกือบสองร้อยกล่องเอ่อบางอันก็ขายไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับยอมรับว่าผมเห็นว่าเพื่อนคนไทยหลายๆคนบางคนก็มีมีเยอะกว่าผมอีกอะนะแต่ว่านั่นแหละผมว่าสองร้อยกล่องก็เยอะมากแล้วสำหรับสำหรับเงินเดือนตัวเองเนี่ยก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณห้าหกแสนบาทได้ครับ
<gasps> อื ม
รวมๆทุกอย่างนะ
ค่ะ ถ้างั้นมาถึงราคาและถามเลยแล้วกันว่ากล่องไหนที่แพงสุด
กล่องที่แพงที่สุดน่าจะเป็นกล่องนี้เลยครับผม
ๆ อ๋อ หยิบมาให้เราดูได้เลยค่ะ หยิบได้ไหมคะ
ที่อยู่บนตัวผมนี้ก็คือ board game Gloomhaven นะครับ ซึ่งเป็น board game ที่หนักทั้งราคาแล้วก็ตัวกล่องเลยฮะ เพราะว่าเกมนี้ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท ที่จริงเกมนี้มันก็สมราคานะครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็นเกมอันดับหนึ่งในเว็บไซต์ของ Board Game Geek ครับ หรือว่า บี จี จี นี่แหละ ซึ่งในเว็บนี้เขาจะ rank board game ทั้งหมดเลย แล้วเกมนี้คือเกมอันดับหนึ่งครับ โดยที่เกมมันจะเป็นเกมสไตล์แบบ ถ้าใครเคยเล่นเกมคอมก็จะเป็นแนวเหมือนพวก Diablo หรือว่าพวกแบบเกม อาร์ พี จี ผจญภัย มีนักเวท มีนักรบ นักสู้ มี monster อะไรเงี้ยครับผม ซึ่ง Gloomhaven ก็เป็นเกมที่เอาอะไรแบบนั้นแหละ แต่ว่ามาจำลองลงบนกระดาษนะครับ แล้วเป็นเกมที่มีแบบเนื้อเรื่องเยอะมาก มีตัวละครที่เล่นเยอะมาก มีอาชีพอะไรให้ปลดล็อก มีแบบโอ้โหแบบเหมือนเล่นแบบ Diablo อะไรอย่างนี้เลยจริงๆเลยครับ เป็นเกมที่ข้างในก็มีอุปกรณ์อะไรเยอะมาก ก็เข้าใจได้ว่าทำไมราคามันถึงแพงนะ ดังนั้นก็ถ้าพูดถึงเกมที่ราคาแพงที่สุดก็ต้องพูดถึงเกมนี้เลยครับ Gloomhaven ครับผม
อย่างนี้ขอดูนิดนึงได้ไหมว่ามันมีอะไรที่มันสวยแบบข้างในนั้นนะคะ แบบตัวละครหรอหรือว่าแผนที่
ได้ครับ
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูด้านหน้านึกว่าแบบกว้างอย่างเดียวแต่ปรากฏว่าแบบโหลึกมาก
มันก็จะมีพวกกระดานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแน่นอนแล้วมันจะมีตัวละครครับที่แบบเป็นความลับอ่ะคือประมาณเราซื้อมาปุ๊บเราก็จะไม่เห็นนะว่าตัวละครเนี่ยมันคืออะไรเราจะรู้แค่ว่ามันมีกล่องอยู่แล้วห้ามปลดล็อกจนกว่าเนื้อเรื่องจะไปถึงอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครแล้วใช่ไหม
และแบบนี้คุณตูนเคยเล่นไปหรือยังคะ
เล่นจบแล้วครับดีใจมากเลยที่เล่นจบเพราะเกมนี้แบบคนทุกคนเขาพูดกันหมดเลยว่าแบบเล่นไม่จบแน่นอนเพราะว่ามันใช้เวลาเล่นเยอะมากประมาณว่ากว่าจะนัดเพื่อนได้กว่าจะได้เล่นกว่าจะเอาออกมากางอย่างเงี้ยเล่นรอบนึงก็ตั้งหลายชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเนื้อเรื่องก็มีประมาณเป็นเกือบร้อยด่านแต่ผมก็เล่นจบแล้วครับแหมขอขออวดหน่อย
แต่ว่าอุปสรรคแรกที่ยากที่สุดก็คือนัดเพื่อน
ใช่ครับเพราะว่าการนัดเพื่อนนี่คือแบบมันเล่น board game คนเดียวไม่ได้เนาะมันก็ต้องแบบคือเล่นได้แหละแต่ว่ามันไม่ฟินไงมันแบบเล่นกับเพื่อนมันสนุกกว่า
ค่ะ แล้วอย่างเกมนี้เนี่ยมันต้องใช้ทักษะการหลอกลวงหรือว่าต้องใช้ทักษะด้านไหนคะ
อ่าที่จริงเกมนี้เป็นเกมช่วยกันเล่นครับดังนั้นเกมมันก็จะเป็นอ่าแบบเล่นได้ประมาณสองถึงสี่คนที่จริงเล่นคนเดียวก็ได้นะถ้าอยากจะเล่นเพราะว่าเพราะเกมช่วยเหลือกันมันไม่ได้แบบนึกภาพใช่ไหมแบบเราก็ควบคุมหลายตัวได้อย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมีหลายคนแต่ว่าเล่นหลายคนสนุกที่สุดก็คือเพื่อนๆควบคุมตัวละครสี่ตัวแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีการ์ดความสามารถนะครับที่เป็นเหมือน skill ของมันเราก็ต้องค่อยๆเล่นแล้วก็จัดการกับศัตรูไปเรื่อยๆประมาณนี้โดยที่เกมเนี้ยมันก็จะมีจุดเด่นหลายอย่างนะครับอย่าง Gloomhaven มันก็จะมีระบบที่ระบบการเล่นการ์ดที่มันค่อนข้างแปลกใหม่อะไรแบบเนี้ยครับแล้วมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจพอในระดับหนึ่งแหละรวมถึงมีระบบคล้ายๆกับว่าผู้เล่นแต่ละคนจะมีแบบชะตากรรมของตัวเองอะไรเงี้ยครับประมาณว่าเราเล่นเป็นตัวละครนี้ตัวละครนี้จะมีแบบเป้าหมายส่วนตัวที่ห้ามบอกใครแล้วเมื่อมันทำเป้าหมายนั้นเสร็จปุ๊บตัวละครนั้นมันก็จะเกษียณอายุแบบกลับบ้านไปนอนอยู่กับภรรยาสามีอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้ปลดล็อกตัวละครใหม่ดังนั้นเกมนี้มันเลยแบบอยากเล่นต่ออ่ะเพราะแบบฉันอยากปลดล็อกตัวละครใหม่ไงเริ่มมาเป็นตัวละครแค่สี่ตัวให้เลือกเองเอ้ย หกตัวให้เลือกเองพอเล่นไปเรื่อยๆมันจะเริ่มมีแบบโอ้เยอะขึ้นเยอะขึ้นมีตัวแปลกๆเจ๋งๆมากขึ้นอย่างเงี้ยยอมรับอะว่าอันดับหนึ่งไม่ได้ได้มาแบบเส้นหรืออะไรแน่นอนคือเกมมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตังตังขอสามอันดับ board game ที่คุณตูนเล่นบ่อยที่สุดค่ะ
อืมยากเลยเพราะว่าช่วงนี้เล่นแบบกระจัดกระจายมากเลยครับผม
หรือเอาเป็นอันที่ชอบที่สุดก็ได้นะ
ก็จะมีเกมนี่ครับชื่อเกม War of the Ring นะครับจะเป็นเกม Lord of the Ring เลยผมเป็นคนที่ชอบดูชอบอ่าน Lord of the Ring นะครับทีเนี้ยเกมเนี้ยมันเป็น board game ที่เหมือนกับจำลองมาจากตัวหนังสือในก็ภาพยนตร์เลยเวลาที่เราเล่นเราก็จะได้เหมือนกับเป็นพวกมีฝ่ายหนึ่งก็จะเล่นเป็นพวกเอ่อกลุ่ม Fellowship ใช่ไหมครับกลุ่มพระเอกแบบเอาโฟโดเอาแหวนไปทิ้งอย่างเงี้ยอีกฝั่งจะเล่นเป็นฝั่งมอร์ดอร์ฝั่งไอเซนการ์ดก็คือฝั่งตัวร้ายนั่นแหละที่แบบไอ้พวกนาสกูลที่มันบินไปไล่ล่าหาโฟโดแล้วก็มีแบบส่งออร์คอะไรเงี้ยไปรบคือแบบโอ้โหคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเสน่ห์ของ board game อย่างนึงก็คือการที่มันจะสามารถนำเสนอไอ้แบบธีมอะไรบางอย่างที่เราชอบอย่างเช่นเอาหนังหรือเอาภาพยนตร์อะไรมาทำแล้วแบบแล้วเราได้เห็นมันอยู่บนกระดานจริงๆอยู่ตรงหน้าจริงๆแบบมีหุ่นโฟโดตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับอยู่บนหน้าจริงๆนั่นก็ถ้าถามว่าเกมที่ชอบที่สุดเกมหนึ่งเลยก็คือเนี่ย War of the Ring นะครับผม
งั้นอันต่อไปเลยค่ะ เราขอสามอันที่คุณตูนชอบเล่น อันนี้หนึ่งอันและอีกสองอัน
อีกเกมหนึ่งที่ชอบมากคือเกมนี้ครับเป็นชื่อเกม Battlestar Galactica ครับผมสำหรับเกมนี้มันจะเป็นเกมที่ถ้าใครเคยเล่นเกม Avalon มาก่อนอย่างนี้ใช่ไหมที่แบบแนวมีคนทรยศกันอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็น Battlestar Galactica เนี่ยมันจะเป็นเกมคนทรยศเหมือนกันแต่ทุกคนจะได้มาอยู่บนยานอวกาศลำเดียวกันแล้วยานเนี้ยก็ต้องพยายามเดินทางไปให้ถึงจุดหมายให้ได้อย่างปลอดภัยแล้วระหว่างทางเนี่ยก็จะมีพวกยานศัตรูอย่างเงี้ยครับ มันจะมาล้อมยานเราพยายามที่จะถล่มยานเราให้ระเบิดซึ่งเราก็ต้องช่วยกันใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีคนทรยศในหมู่พวกเราอีกซึ่งคนทรยศเขาจะแอบพยายามทำอะไรก็ได้เพื่อให้ยานเนี้ยมันระเบิดหรือว่าโดนศัตรูแบบถล่มสำเร็จอย่างเงี้ยแล้วมันเลยเป็นเกมที่เหมือนกับเอาอวารอนมาแต่ใส่สิ่งต่างๆให้เราเข้าไปทำจริงๆในเกมอะไรเงี้ยครับงั้น Battlestar Galactica ก็เลยเป็นหนึ่งใน board game ที่ผมชอบมากๆเลยครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบเฮ้ยได้เถียงกันได้ทะเลาะกันจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นมากอยู่ในยานแบบเหมือนอยู่ในหนังไซไฟเลยอะไรอย่างงี้
โหแต่จากที่คุณตูนเล่ามาก็ดูน่าสนุกนะ มาอีกหนึ่งเกม
ก็มีเกมหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เกมเนี้ยเป็นเกมที่ชื่อเกม Fog of Love ครับอาจจะเป็นเกมแนวแบบหวานแหววนิดนึงคือคือเกมนี้มันไม่ค่อยมีใครในไทยแบบชอบเท่าไหร่คือเท่าที่ผมรู้จักคือมีน้อยอาจจะเพราะเกมมันไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากเท่าไหร่นะแต่สาเหตุที่ผมชอบเกมนี้เนี่ยเพราะว่าเกมนี้มันพยายามที่จะนำเสนอเหมือนภาพยนตร์ romantic comedy อะครับคือ Fog of Love เนี่ยมันจะเป็นเกมที่พยายามจะจำลองความสัมพันธ์ของคู่รักแบบมาเจอกันมาปิ๊งกันคบกันแล้วก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปแต่ว่าเหมือนกับความสัมพันธ์ทุกอันนั่นแหละครับก็คือเราไม่รู้ว่าอีกคนนึงอ่ะเขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้บ้างไม่รู้ว่าอีกคนนึงนิสัยเป็นยังไงบ้างซึ่งเกมนี้มันเจ๋งมากเพราะว่าบางทีเล่นแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นเกมที่ชนะทั้งคู่ก็ได้บางครั้งอาจจะชนะแค่คนเดียวหรือบางครั้งอาจจะไม่มีคนชนะเลยก็ได้ซึ่งผมว่ามันแบบเหมือนความสัมพันธ์ของคนสองคนมากๆจริงๆเลยครับก็เลยเป็นเกมที่ชอบมาก
รักอะเนาะ
ครับ
แล้วแบบอย่างนี้เล่นกี่คนคะต้องเป็นเล่นสองคนหรือเปล่าชายหญิงหรือว่าเล่นหลายคนได้
อ่าเล่นสองคนครับทีนี้เนี่ยเจ๋งมากก็คือเกมนี้เขาแบบเหมือนสนับสนุน แอล จี บี ที อะไรเงี้ยดังนั้นการ์ดจะเป็นชายชายก็ได้ชายหญิงก็ได้หญิงหญิงก็ได้แล้วสีก็คือแบบผู้ชายจะเป็นสีฟ้าหรือสีชมพูก็ได้อะไรเงี้ยดังนั้นผมแล้วก็เนื้อเรื่องในเกมก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบไม่จำกัดว่าต้องเป็นเรื่องของผู้ชายผู้หญิงงั้นเวลาเล่นก็จะอินได้ไม่ว่าเราจะเป็นคู่รักเพศไหนครับ
อ่ะงั้นมาถึงอีกหนึ่งกล่องดีกว่าค่ะกล่องที่แบบห่วงที่สุดเลย
จริงก็ห่วงทุกกล่องแล้วนะแต่ว่าอันนี้เป็นเกมที่หามายากแล้วกันดีไหมเป็นเกมที่แบบถ้าผมหายไปผมคงไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนละอันนี้ยังดูสิผมยังไม่ถอดยังไม่ยอมแกะออกเลย
ได้เลย
<laughs> เพราะว่าหวงนิดหนึ่งคือเกมนี้ชื่อว่าเกมเอ่อ Napoleon's Triumph ครับก็คือเป็นเกมสงครามเนาะเราจะเล่นเป็นกองทัพนโปเลียนเผชิญกับกองทัพรัสเซียทีนี้เนี่ยสาเหตุที่เกมนี้ผมค่อนข้างหวงนิดนึงก็เพราะว่าผู้ผลิตเขาไม่ไม่ทำขายแล้วอะครับผมก็เลยแบบส่งอีเมลไปถามแบบชาวต่างชาติเลยว่าแบบถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นชาวสเปนมั้งแบบว่าเฮ้ยแบบ you แบบมีเกมนี้แบบอยากจะขอได้ไหมก็ตกลงดีลกันจ่ายเงินผ่าน PayPal แล้วก็ก็ส่งมาให้ครับในราคาที่สูงกว่าแบบราคาตอนมันขายตอนแรกมากแต่ว่าเราก็ยัง happy มากๆอยู่ดีเพราะว่าเราอยากได้มันก็ต้องต้องได้ใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นอยากให้คุณตูนแนะนำหน่อยสำหรับเพื่อนคนไหนที่แบบเอ้ยอยากจะลองไปดู board game เริ่มเล่น board game เงี้ยคุณตูนมีร้านไหนแนะนำไหมคะ
ก่อนจะพูดถึงร้านแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดใน Facebook มันจะมีพวกกลุ่มชื่อ Board Game Lounge ไทยนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้มันก็จะมีคนอยู่สมาชิกอยู่ตอนนี้ประมาณ หมื่นสองพัน คน คุยกันเรื่อง board game ตลอด อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่แนะนำ board game ได้ ทีนี้ถ้าไปถึงพวกร้าน board game นะครับ มันก็จะมีแน่นอนมันจะมีร้านใหญ่ๆที่อยู่มานาน ร้านพวกนี้ก็จะมีสต็อกเกมค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นร้านละเล่น หรือว่าร้าน Battlefield Bangkok อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นไปโปรโมทร้านไหนเป็นพิเศษ แล้วจะทำให้ร้านไหนไม่พอใจหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าอยากจะเลือกร้านไหนผมก็คิดว่าอยากให้เลือกร้านที่มีหน้าร้านก่อนก็ดี คือไม่ได้บอกว่าร้านที่ขายออนไลน์อย่างเดียวมันไม่ดีนะ แต่ร้านที่มีหน้าร้านเขาจะแนะนำผู้เล่นหน้าใหม่ได้ครับว่าแบบเออควรจะซื้อเกมไหนครับแบบอยากเล่นเกมไหนหรือมันมีบริการอย่างเช่นถ้าเกิดเกมเรามันซื้อไปแล้วมันของหายหรืออะไรเนี่ยถ้าร้านที่เขามีหน้าร้านมี service เนี่ยเราก็จะปรึกษาเขาได้ง่ายกว่า แต่ไม่ได้บอกว่าร้านที่ขายออนไลน์อย่างเดียวเขาไม่ดีหรือไม่มีหน้าร้านเขาไม่ดีนะครับแต่แค่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมก็อยากให้ไปหาร้านที่เขามีบริการที่ค่อนข้างครอบคลุมเราจะได้เรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยอย่างนี้
มาถึงวิธีเก็บรักษากันบ้างค่ะต้องเก็บยังไงบ้างคะ
เรื่องเก็บรักษา board game เป็นปัญหาหนึ่งที่ชาว board game คุยกันเยอะพอสมควรครับอย่างแรกเลยก็คือความชื้นครับถ้าเราเก็บในห้องแล้วมันแบบสมมติฝนตกบ่อยหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ในบริเวณที่มันมีความชื้นสูงเนี่ยบางทีมันกล่องมันขึ้นราหรือว่ามีน้ำอะไรเงี้ยมันชื้นอย่างเงี้ยการ์ดแบบยุ่ยอะไรเงี้ยงั้นก็เลยแนะนำอย่างแรกว่าก็คือถ้าเป็นไปได้อยากเก็บในที่ที่มันไม่ชื้นมากหรือไม่บางคนเขาซื้อเครื่องดูดความชื้นมาเลยนะมาใส่ไว้ในห้องคนที่เขาซื้อเยอะจริงๆบางร้านก็ขายซองกันชื้นเลยอะ อย่างที่สองก็คือพวกหุ่นครับแน่นอนถ้าโดนแดดมากมันก็จะงอมันจะอะไรอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเสียทรงแต่ว่าแน่นอนว่าก็ควรที่จะระมัดระวังนิดนึงไม่เอา board game ไปตากแดดนี่ผมว่าไม่น่ามีใครทำอยู่แล้วยกเว้นบางคนลืมไว้ในรถอย่างเงี้ยครับผมเจอมาเหมือนกันแบบหุ่นงอการ์ดงออะไรงอหมดเลยฉะนั้นที่ร้อนมากๆก็ไม่ควรไว้เหมือนกันโอ้โห board game นี่มันเหมือนเหมือนเด็กเลยนะเหมือนลูกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแน่นอนถ้าคุณเป็นคนแคร์เรื่องกล่องว่ากล่องคุณต้องสภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนซื้อมาใหม่ก็ลองห่อปกดูก็ได้ครับ ประมาณใช้บริการห่อปกของร้านดู มันก็ไม่แพงหรอก ถ้าบางร้านอะถ้าซื้อกับเขาอะเขาห่อปกให้ฟรีเลยด้วย อ๋อ แล้วก็ basic ของ basic อย่างลืมพูดไปเลยก็คือซองใส่การ์ดครับ ซองใส่การ์ดนี่ผมว่าเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ซื้อ boardgame จะซื้อหมดนะครับ ก็คือเกมไหนมีการ์ดส่วนใหญ่เขาจะซื้อซองมาใส่ทุกใบเลย เพื่อให้มั่นใจ เพื่อให้สบายใจได้ว่าไม่ว่าจะหยิบมาเล่นแค่ไหนนะการ์ดมันก็จะไม่งอไม่ช้ำไม่มีรอยอะไรเงี้ยครับ
มาที่คำถามมโนบ้างค่ะ ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งนะคะ คุณตูนต้องติดเกาะกับเพื่อนๆ แล้วสามารถเลือก boardgame ไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้น คุณตูนจะเลือกเกมอะไรคะ
ถ้าให้ผมตอบก็คือต้องขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นเนี่ยครับ ถ้าสมมติติดเกาะกันสักหกคน ผมก็คงอยากจะเอา boardgame นี่ครับ ก็คือ boardgame ดูน แอบมีใครไปดูมาหรือยังภาพยนตร์ดูนครับก็
ดูแล้ว
เป็นเกมสำหรับผู้เล่นหกคน จะเป็นหกฝ่ายเลยในดูน ในเรื่องของดูนนะ แล้วทุกฝ่ายมีความสามารถไม่เหมือนกันเลย แล้วสามารถเจรจาต่อรองแบบเกมนี้คือแบบทรยศกันอะไรกันได้ยิ่งกว่า Game of Thrones อีกอะ
แต่ตังว่าเราจะไปแทงกันตายบนเกาะเพราะเกมนี้นะคะ
ฟีลลิ่งก็ได้อยู่นะ แบบเป็นทะเลทรายอะไรอย่างงี้
<laughs> แบบแกทรยศฉันเหรอปุ๊บอ่าตายเลยในชีวิตจริง
ไม่ได้ไม่ได้ครับ เราต้องไม่ฆ่าเขา เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีคนเล่นด้วย
ได้ค่ะ มาถึงคำถามที่เราไม่ถามไม่ได้นะคะ กับนิยามคำว่าสะสมค่ะ ของคุณตูนคำว่าสะสมเนี่ยคืออะไรคะ
อืม อย่างแรกเลยผมคิดว่าการสะสมเนี่ยไม่ใช่การเก็บของทุกอย่าง อย่างเช่นผมบอกผมเป็นคนสะสม boardgame ผมไม่คิดว่าผมจำเป็นต้องมีทุก boardgame หรือถ้าผมเป็นคนสะสมอย่างอื่น ผมก็คิดว่าผมไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง แต่การสะสมคือการที่เราแบบศึกษาเกี่ยวกับมัน ใช้เวลาอยู่กับมัน เรียนรู้เกี่ยวกับมัน แล้วก็เราแบบมีความสุขที่ได้รู้ว่ามีเกมอะไรใหม่ๆมาบ้าง มีความสุขที่ได้เรียนรู้ว่าเกมมันมีประเภทอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็เลือกค่อยๆเลือกเก็บสิ่งที่เราอยากจะเก็บ แล้วก็เก็บมันไปเรื่อยๆ ค่อยๆดูแลรักษามันไว้ มีไว้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราแบบรู้ว่าเกมทั้งหมดที่เรามีคือเราคัดกรองมาแล้ว เราเลือกมาแล้ว ก็ไม่รู้ไปพูด พูดให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า แต่ว่านี่ก็เป็นมุมมองของผมครับ อาจารย์เพราะเราก็มีเงินจำกัดได้ไงก็เลยพูดอย่างนี้ ถ้าผมมีเงินเยอะผมอาจจะพูดอีกแบบนะครับ
โอเค ขอบคุณคุณตูนมากนะคะ สุดท้ายแล้วฝากเพจหรือว่าช่องทางการติดตามคุณตูนได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณช่องสะสมมากๆเลยนะครับผมที่ให้ผมได้มีโอกาสมาในวันนี้ อย่างที่บอกไปผมทำเพจ boardgame สนุกอยู่ แล้วก็มีทำช่อง YouTube แล้วก็มีพอดแคสต์ด้วย แล้วก็มี Instagram แบบง่อยๆอันนึงที่แบบพยายามอัพรูปเพิ่งมาตั้งได้ไม่นานดังนั้นก็ถ้าใครชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับ boardgame อย่างเงี้ยครับมาติดตามกันได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตูนมากๆนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
สำหรับใครนะคะที่ฟังแล้วแบบเฮ้ยฉันอยากลองเล่นดูอ่ะก็ไปกดติดตามเพจของคุณตูนกันได้นะคะ วันนี้ตังๆแล้วก็รายการ Small Talk นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องสะสมเอาไว้ รับรองว่ามีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ